โอ้โห Huggy Wuggy escape ว้าว คราวนี้ play เลยดีกว่าเอาแล้วเราไม่ได้อ่านคู่มือชิป ชิปแล้วทุกคน <laughs> เราเล่นเป็นไหมเนี่ยเราไม่ได้อ่านคู่มือ โอ้ my god แล้วโฆษณาก็มาอีกแล้ว Find a gun Find the bullet Kill Huggy Escape from the complex โอเค เข้าใจแล้วเอาแล้วเราจะไปไงวะ หันไง หันไง อ๋อ คือหันกดซ้ายขวา หันกด A ขวากด D โอเคไปกัน แล้วเราเปิดยังไงวะ F you have to kill Huggy Wuggy ใช่ ตอนนี้เราไม่มีปืนนะ หาปืนกันก่อน อันนี้ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ไปได้ ไปได้ด้วย ฮักกี้วักกี้อยู่ไหน ออกมา ฉันจะฆ่าแกตาย เข้าใจ ฮัก เฮ้ย เฮ้ยนึกว่าฮักกี้วักกี้ โอเค เราได้กระสุนปืนแล้ว ฮักกี้วักกี้เหรอ ไม่เห็นฮักกี้วักกี้เลย น่าจะเฮ้ย โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ได้มาแล้ว มานี่ เทสมันยิงยังไงวะ ยิง โอ้ย ตกใจหมด ยิง ตุ่ม เอ้า ยิงไง กด X กด Z ไม่ก็ X แหละ กด X น่าจะกด X นะ มีใครอยู่ไหม ออกมาซะดีๆฮักกี้วักกี้ แกอยู่ไหนวะเนี่ย ฮะ กี้วักกี้ อุ้ย เจอกัน โอ้ย เอ้า อะไรวะ มาโดนตุ๋ยหลังค่ะ ได้ฮักกี้วักกี้ได้ ครั้งนี้จะฆ่าเองตายเลย เฮ้ย ไหนฮักกี้วักกี้อึ๊บ ว้าว โอ้ เจอกระสุนอีกแล้ว เหมือนที่เดิมเลยนี่หว่า ไง <laughs> เออ กันคอเรก ฮักกี้วักกี้ ถ้าเองมานะ ไม่เจอฮักกี้วักกี้วะ ที่เดิมเลยนี่หว่า มันจะมาตรงไหนวะ ยิงเรียกก่อนละกัน ท่านมานะ กดรอเลย อ่ะ ได้เองมานะ ฮักกี้วักกี้ อยู่ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตบ เป็นไรไหมฮักกี้วักกี้ เอ็ก เออ เออ เชี่ย กระสุนหมด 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 หนีแล้ว หนีแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว กระสุนหมด เฮ้ย ทางตัน ฮักกี้วักกี้ อย่าเพิ่งเข้ามา ตกใจ โอเค ฮักกี้วักกี้ มา จะมาทางไหนก็มา โอ้ my god จะมาทางไหนมา โอ้ย ฮักกี้ โอ้ my god โอ้ โอ้ พีโน โอ้ เก๋เก๋ โอ้ มันเป็นอะไรกับฮักกี้วะ โอ้ เล่นก็เล่นยากเนาะ โอ้โห ฮักกี้ ฮักกี้ มา control มาดูวิธีการเล่นกันก่อนมา โอเค A D F right up down move left right โอเค map on off กด M เหรอ shoot กด space โอเค มา คราวนี้แหละฮักกี้วักกี้ เราจะฆ่าให้ตาย มาทางเดิมก่อนเลย มาสิ ฮักกี้วักกี้ โอ้โห จะเข้ามาทางไหนก็เข้ามา เดี๋ยวอัดให้หมดเลย กด ถ้ามันมาทางซ้ายนะ เออ มา <laughs> ฮักกี้วักกี้จำไว้ ไอ้พวกเกย์ มีแมปด้วย ไม่น่ามานะ จะเป็นว่า โอ้ ฮักกี้วักกี้ ชอบถูหลังนะเนี่ยฮะ เป็นอะไร ฮักกี้ โอ้ ควบคุมก็ยากโอ้ นี่อันนี้ก่อนเลย เราจะไม่ซ้ำรอยเดิมอีกแล้ว ปึ๊บ นี่ปืน ยังไงเราก็ต้องชนะฮักกี้วักกี้ให้ได้ นี่ปืนอีกหนึ่งอัน มาฮักกี้วักกี้ I am ฉันพร้อมแล้ว ฉันเชื่อว่านายจะมาทางนี้ ฉันเตรียมกระสุนรอไว้เลยแล้วกัน เตรียมใจกับฮักกี้วักกี้ มาไหม เตรียมกด spacebar รอแล้วเนี่ย ฮุบฮุบ ฮุบ หนีแล้วไม่เล่นแล้ว ไง bullet ฮึบ ดูเหมือนมันจะ คล่องแคล่วกว่าคนเยอะเลยนะ เฮ้ย มันมาปะ มุมห้องมา มุมห้อง เล่นมุมห้อง ตลอดเลย กี่ <laughs> เล่นอย่าง หากระสุน กระสุนอยู่ไหน ช่วยด้วย กระสุนอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน กระสุน มีใครอยู่ไหม มี ฮักกี้โฟเบีย เราว่าเราเป็นคนประเภทนี้แล้ว มันมาตรงนี้แน่นอน เชื่อเรา หรือมาทางขวา ไม่ มันไม่สับขาหลอกเราหรอก มาสิยักกี้ มาสิ ไงแก ก็ชนะ น่าจะชนะเราไม่ได้หรอก เพราะตอนนี้ โอ้คือมันสับขาหลอกเรา เราคิดว่ามันจะมาทางข้างหน้า แต่มันมาทางข้างขวา แล้วดูดิฮาตาลิอีก ฮาตาลิ โอเค ทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้า โอเค แห่งฮักกี้ ฮักกี้วักกี้นะเองนะเอง จำไว้ จำไว้ บ๊ายบาย